วันนี้เป็นวันแรก ของเดือนกุมภาพันธ์ ก็จะมาแนะนำพระกรรมฐานกัน ตามปกติต้นเดือน ถ้าว่าการเจริญสมาธิบรรดาญาโยมพุทธบริษัท มีสองแบบ แบบที่หนึ่ง คือทำอารมณ์ทรงตัว ได้แก่การกำหนดกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกภาวนาด้วย ให้จิตปักอยู่ที่ใดที่หนึ่ง เมื่อจิตจับเฉพาะที่ใดที่หนึ่งรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีรู้คำภาวนาก็ดีก็ถือว่าเป็นสมาธิ ประการที่สองสมาธิมาจากความคิด คิดเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งที่ท่านที่ที่ที่ท่านเรียกว่าอนุสติ ตามนึกถึง อย่างเรานึกถึงพระพุทธเจ้าจัดพระพุทธานุสติ นึกถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสติ นึกถึงพระสงฆ์เป็นสังฆานุสติ ฉะนั้นการเจริญสมาธิถ้าทุกคนมีความเข้าใจก็ไม่หนัก เวลาไหนถ้าร่างร่างจิตใจมันต้องการจะหยุดจะทรงตัวก็ตามใจมัน นั่นหมายความว่าเราจับลมหายใจเขาออกกับคำภาวนาไว้ จิตก็ทรงตัว แต่บางคราวเราต้องการให้ทรงตัวมันไม่ทรงมันจะคิดก็ปล่อยมันคิดไป คิดถึงใครขั้นต้นคิดถึงพระพุทธเจ้าก่อน ขั้นที่สองคิดถึงพระธรรม ขั้นที่สามคิดถึงพระอริยสงฆ์ ถ้าขั้นที่สี่นึกถึงศีล พอนึกพอพูดไปถึงตอนนี้ก็นึกได้ว่า ความจริงความเป็นพระโสดาบันนี่ไม่ยากยากไหม เอาน่ายากไหม ไม่ยากนะ ไม่ยากก็ดี